สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะฟิล์มก็จะมา unbox พัสดุกันนะคะ หลังจากที่ฟิล์มเนี่ยไม่ได้มา unbox นานมากแล้วนะคะ แล้วรอบนี้เนี่ยฟิล์มสั่งมาทั้งหมด สาม ชิ้นนะคะ นี่เลยเพิ่งมาส่งวันนี้เลยนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของทำเล็บเจลหรือไม่ก็ของตกแต่งหน้าเล็บต่างๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยลูกค้านำแบบที่มีของตกแต่งเนี่ยมาสั่งกับร้านฟิล์มเยอะมากนะคะ แล้วบางทีอะของตกแต่งฟิล์มไม่พอฟิล์มก็เลยไปตามหาซื้อแล้วก็เอามาทำให้ลูกค้านะคะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่า สาม ชิ้นนี้เนี่ยด้านไหนจะมีอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มจากกล่องนี้เลยละกัน ดูบูบีมากทุกคนนี่นะคะอ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาแกะแกะกัน ก็คือด้านหน้าเขาบอกว่ามีโบ มีซองฝากาว แล้วก็เพชรติดเล็บนะคะ สติกเกอร์ เออ แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ทุกคน แต่ว่ามีประมาณ ห้า อย่างนะคะ ดูจากออเดอร์ด้านหน้าแหละ อันนี้สั่งจาก Shopee เดี๋ยวเรามาแกะกัน ก็คือสั่งเยอะมากทุกคน จริงๆมีเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าบางชิ้นอะฟิล์มก็แกะไปก่อนหน้านี้แล้ว เพราะว่าบางชิ้นอะต้องรีบใช้นิดนึงนะคะ เพื่อที่จะทำออเดอร์ให้ลูกค้า คือแบบว่าสรุปแล้วขายไปขายมา ขายไปร้อยกว่าชุดแล้วทุกคน คือตอนแรกก็จะแบบเปิดร้านทำเล็บเล่นๆนะคะ สรุปขายจริงจัง อ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกัน อุ้ย นี่ทุกคนของด้านในนะคะ ไม่รู้ว่ามองเห็นกันไหม ก็อย่างแรกก็จะเป็นซองฝากาวเนี่ย ซองใส่ตัวแบบว่าตัวเล็บนะคะ ที่เราทำเสร็จแล้วก็แปะใส่ตัวแผ่นกระดาษนะคะ และเนี่ยก็จะเป็นซอง อ่ะ อันนี้คือสั่งเผื่อไว้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นสติกเกอร์น้องหมี Care Bear นะคะ แบบนี้ เอาไว้ติดหน้าเล็บนะคะ ฟิล์มแบบว่าน่าจะ paint ไม่ได้ ก็เลยหาสติกเกอร์สำเร็จรูปเอามาติดแทนนะคะ แต่นี้คือเผื่อไว้ บางทีลูกค้าอาจจะชอบลายน้องหมีน่ารักน่ารัก ส่วนอันนี้ อันนี้สั่งมาสามแบบนะคะ เป็นเหมือนของตกแต่งติดหน้าเล็บอะไรเงี้ย เป็นเหมือนอะไร ได้แบบว่าน้อยมากแล้วชิ้นมันเล็กมากทุกคน อันแรกก็จะเป็น <laughs> น้องหมีสีชมพู นี่เห็นกันไหม มันเล็กมาก นี่ก็ไม่คิดว่าไซส์เล็กที่เขาบอกมันจะเล็กขนาดนี้ ตอนแรกก็จะเอาอันใหญ่ก็กลัวใหญ่เกินไป สรุปเออ เดี๋ยวต้องสั่งใหม่แล้วนะคะ อันนี้เล็กไป แล้วก็เดี๋ยวเก็บไว้ มองเผินๆคิดว่าโบจริงๆน้องเป็นน้องหมี gummy bear สีชมพูอันจิ๋วๆจิ๋วมาก เออ แต่ก็ติดหน้าเล็บทุกคน อันนี้ก็อาจจะถือว่าใหญ่ละมั้ง ต่อไปก็จะเป็นโบแบบออร่า จะเป็นอารมณ์เหมือนแบบว่าโฮโลแกรมนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นโบ แต่ว่าฟิล์มน่าจะต้องสั่งเพิ่มนะคะ อาจจะสั่งเป็นแบบว่าสีเนื้อ สีครีม สีขาวอะไรอย่างนี้ เนื้อกับครีมเหมือนกันไหม น่าจะคล้ายๆ แต่ว่าเดี๋ยวฟิล์มจะสั่งสีอื่นมาอีกนะคะ เพราะบางทีลูกค้าก็อยากได้แบบเป็นโบสีขาวติดหน้าเล็บแล้วเป็นทรงเล็บแบบยาวๆทุกคน เออ แล้วโอ๊ยผม <laughs> แล้วก็จะมีเป็นนี่ด้วยทุกคน เป็นหัวใจนะคะ เป็นเพชรหัวใจ อันนี้สั่งมาเป็นสีขาวธรรมดานะคะ อันนี้ก็คือเอามาเก็บไว้แก้ขัดเผื่อบางทีลูกค้าอยากได้ เพราะเห็นล่าสุดลูกค้าอยากได้เป็นหัวใจชมพูฟิล์มแบบว่าเอออาจจะไม่มีนะสีนี้อาจจะมีเป็นสีขาวแทนลูกค้าบอกว่าโอเคได้ค่ะไม่มีปัญหาสามารถปรับเปลี่ยนลายได้นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอันที่สองและด้านหน้าไม่มีบอกนะคะว่าคือออเดอร์อะไรสั่งอะไรไว้บ้าง ก็น่าจะเกี่ยวกับอุปกรณ์ทำเล็บเหมือนเดิมนะคะ แล้ววันนี้อาจจะแปลกตานิดนึงวันนี้ใส่แว่นเออแล้วเป็นแว่นที่แบบว่าคาดตรงนี้ทุกคนมองไม่เห็นคิ้วหน้าอาจจะแบบว่าแปลกๆดูโล้น เราสั่งอะไรไว้เนี่ยอ๋อทุกคนอันเนี้ยไม่ใช่อุปกรณ์ทำเล็บแต่ว่าเป็นของที่เอาไว้ใช้เกี่ยวกับลิปบาล์มแล้วก็ sleeping mask ของฟิล์มนะคะก็จะเป็นซองใส่ลิปนั่นเองนี่แปลว่าอีกออเดอร์หนึ่งอะที่เขากำลังมาส่งก็คือน่าจะเป็นของตกแต่งเล็บเนี่ยแหละแต่ว่ายังไม่มาส่งนะคะมาส่งอีกรอบนึงช่วงเย็นๆเลยแต่อันนี้ก็จะเป็นซองใส่นะคะมันจะเป็นซองใส่แบบนี้ทุกคนที่ฟิล์มเอามาแพ็คนะคะนี่เลยอันนี้คือสินค้าตัวใหม่นะคะขอฝากนิดนึงเป็น Airy Night Sleeping Mask นะคะเอาไว้ทาก่อนนอนทำให้ปากเนี่ยอมชมพูนะคะแล้วก็ชุ่มชื้นค่ะนี่เลยบำรุงปากก่อนนอนนะคะอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์หรือว่าสินค้าตัวใหม่ของทางร้านเรานั่นเองก็ฝากอุดหนุนกันด้วยนะคะอันนี้ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทส่งฟรีนั่นเองขนาดสิบกรัมนี่เลยก็จะแถมแปรงซิลิโคนให้ด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวซองที่ฟิล์มสั่งมาเมื่อกี้นั่นแหละนี่นะคะเอาไว้แพ็คเพราะว่าซองเนี่ยใกล้หมดแล้วฟิล์มก็เลยสั่งมาเพิ่มนะอ่ะงั้นก็ต้องมาดูกล่องนี้แล้วแหละว่าข้างในคืออะไรสั่งมาเยอะมากช่วงนี้คืออะไรมันน่าจะมีเล็บปลอมที่ฟิล์มสั่งมาด้วยเลยอุ้ยทุกคนความหวังของเราอยู่ในกล่องนี้นั่นเองเอออันนี้ก็คือแบบว่าของตกแต่งจุกๆโอ้นี่เลยเห็นกันไหมอันนี้ก็จะเป็นออเดอร์หรือว่าของที่เราสั่งนะคะอ๋อเป็นกล่องใส่ตะไบแล้วก็จะมีเป็นเล็บปลอมหกร้อยชิ้นฟิล์มสั่งหกร้อยชิ้นเลยเหรอเป็นแบบสั้นนะคะสีขุ่นแล้วก็จะมีเป็นตะไบหยาบทรงมนแล้วก็ของตกแต่งเล็บ rainbow icing นี่เรากดสั่งไปแล้วเนี่ยแล้วก็จะมีเป็นสติกเกอร์แต่งเล็บสติกเกอร์แฟกโอเคมาดูกันเป็นยังไงแต่อันเนี้ยเป็นของแถมทุกคนอารมณ์แบบว่ายุบยิบยุบยิบหน่อยๆไม่รู้ว่าใช้ยังไงแต่ว่าเดี๋ยวฟิล์มจะไปดูวิธีการทำใน YouTube นะคะอ่ะมาดูเล็บปลอมกันอันนี้จะเป็นเล็บทรงสั้นกุดเลยนะคะบางคนก็คือแบบว่าหรือลูกค้าบางท่านอ่ะเขาอยากได้แบบเล็บสั้นๆ feel เนี้ยอารมณ์เหมือนเล็บธรรมชาติไม่ได้ทำมาไม่ได้ต่ออะไรเงี้ยก็คือจะเป็นทรงสั้นๆเลยอันนี้ก็คือสั่งมาเพิ่มนะคะฟิล์มมีกล่องอยู่เดี๋ยวฟิล์มจะมาเทแล้วก็แยกใส่กล่องแล้วก็จะมีเป็นกล่องใส่ตะไบแล้วก็ของตกแต่ง rainbow นี่เลยโหมีเยอะมากกี่ช่องเนี่ยหกหกสี่อ่ะหกหนึ่งหกหกสองสี่สองอ่ะหกอะไรสี่หนึ่งสี่สี่แปดสี่สามสิบสองสี่เออเมื่อกี้ฟิล์มนับยังไงได้หกเออช่วงนี้ก็คือเบอร์เบอร์นะคะใกล้สอบใกล้ปิดเทอมแล้วด้วยสอบหรือว่างานจะเยอะนิดนึงสมองก็รวนๆนะคะส่วนอันนี้เป็นสติกเกอร์แฟลชอ๋อเป็นลายไฟที่ฟิล์มสั่งไว้เอาไว้ติดปลายเล็บหรือว่าโคนเล็บนะคะไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นไหมมันจะเป็นแบบว่าเล่นกับแสงเล่นกับเงาเออเล่นกับแสงเล่นกับแฟลชสิเล่นกับเงาอะไรนี่จะเป็นแบบนี้แล้วก็จะมีเป็นตะไบทรงมนนะคะเป็นแบบหยาบเวลาตะไบเล็บอะไรเงี้ยที่แบบว่ามันขรุขระตรงปลายอะไรเงี้ยอันเนี้ยจะใช้ได้ดีมันจะเก็บทรงไวนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะอันนี้กันวันนี้อาจจะแบบพูดงงๆหน่อยเพราะว่าเพิ่งกลับมาจากมหาลัยนะคะหลังจากเรียนเสร็จก็คือว่าตรงดิ่งกลับมาบ้านนะคะรีบมาแกะพัสดุเพราะว่าสั่งของไว้เยอะมากแล้วกลับมาก็คือเจอสามชิ้นอย่างที่เห็นเนี่ยแหละอ่ะมาดูกัน อุ้ยอุ้ยทุกคนมันน่ารักมากมันเป็น feel แบบว่าเหมือนฟีโม่อะเหมือนขนมด้วยดูดิเป็น feel แบบ icing จริง icing ก็คือเป็นของตกแต่งหน้าขนมหวานทุกคนที่มันเป็นเหมือนเกล็ดน้ำตาลอะนี่เลยอุ้ยมีตั้งสิบสองแบบมีเป็นดอกไม้หัวใจรูปปากเป็นเหมือนเม็ด rainbow แล้วก็เป็นหูมิกกี้เมาส์สีเข้มกับสีอ่อนแล้วก็เป็นเหมือนดอกซากุระหิมะวงกลมผีเสื้อแล้วก็เป็น icing เหมือนกันแล้วก็เป็นกลมๆเนี่ย น่ารักมากทุกคนเดี๋ยวฟิล์มจะเอาไว้ทำให้ลูกค้านะคะเอาไว้ตกแต่งหวานๆอุ้ยมันดีแล้วเขาก็คือมีกระปุกแยกให้ใช่ปะมันเป็น feel เหมือนกระปุกอ่ะมาแกะดูกันเฮ้ยมันดีนะนี่เป็นกระปุกแยกแบบนี้เลยนี่นะคะทุกคนนิ้วกลางก็คือเล็บหลุดเดี๋ยวค่อยต่ออ่ะแต่นี้คือมาโชว์ของให้ดูคือน่ารักมากแล้วก็อันนี้จะเป็นกล่องใส่ตะไบ ก็คือตะไบที่บ้านเยอะมากนะคะแล้วฟิล์มอ่ะยังไม่มีที่ใส่ไงปกติก็จะเหน็บไว้ตามช่องต่างๆนะคะแล้วก็หาไม่ค่อยเจอก็เลยซื้อกล่องมาใส่อารมณ์เหมือนกล่องดินสออ่ะนี่นะคะเป็นกล่องแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาเก็บตะไบกันก็ที่สั่งๆมาเนี่ยแหละเดี๋ยวเราเอามาเก็บนี้ อันนี้คือเดี๋ยวเก็บใส่ซองไว้ก่อนอันนี้ก็ซื้อมาเติมไว้จริงๆก็คือยังมีอันเก่าอยู่ปกติก็คือฟิล์มมีเป็นเซตอันนี้ที่เคยทำคลิปรีวิวอุปกรณ์ไว้ก็คือโชว์อันนี้ให้ดูใช่ปะแล้วคือมันอยู่ในกล่องแบบเป็นกล่องกระดาษอะฟิล์มก็แบบเออไม่ชอบเดี๋ยวเรามาเก็บใส่กล่องพลาสติกให้มันดูดีแล้วก็วางซ้อนเป็นชั้นกับตัวกล่องเล็บปลอมอะไรอย่างงี้ดีกว่ามันน่าจะ work กว่าอะไรเงี้ยอะ สรุปในนี้ก็คือมีตะไบแบบหยาบอยู่ แล้วเราสั่งมาทำไมนั่นแหละไม่ค่อยได้แกะกล่องนี้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะเก็บไว้ในนี้ให้หมดเลยเนี่ยมันจะดูแบบว่าเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ตรงกล่องตกแต่งได้ด้วยอันนี้ก็คือจุดประสงค์แบบว่าหลักๆเลยไม่ได้แบบว่าใส่ตะไบอย่างเดียวนะเอามาตกแต่งด้านหน้า อ่ะแล้วก็เมื่อกี้มีเล็บปลอมด้วยใช่ไหมอันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาแกะใส่กล่องแยกเล็บแบบนี้นะคะเขาจะมีเบอร์ศูนย์ถึงเก้าฟิล์มก็คือซื้อกล่องมาใส่ด้วยเขาก็จะมีเบอร์บอกเลยแล้วฟิล์มเนี่ยก็คือจะวัดไซส์หน้าเล็บด้วยนะคะก็คือจะให้ลูกค้าวัดมาเราก็ให้ลูกค้าบอกเป็นเบอร์ศูนย์ถึงเก้าเราก็จะเลือกจากตัวข้างบนเลยว่าเอ้ยเบอร์ศูนย์อยู่ตรงช่องนี้นะอะไรเงี้ยมันก็จะหยิบจับง่ายนิดนึงนะคะไม่ต้องแบบว่ามาแกะซองเปิดฝากล่องแล้วก็เลือกได้เลยอ่ะเขาก็จะเป็นซองๆแบบนี้นะนี่ทุกคน เดี๋ยวฟิล์มก็จะเก็บเข้ากล่องนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นการแกะพัสดุเกี่ยวกับอุปกรณ์ทำเล็บของฟิล์มนะคะที่ฟิล์มเนี่ยสั่งมาเพื่อที่จะมาทำออเดอร์ให้กับลูกค้านะคะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากให้ฟิล์มมาทำเล็บเจลให้ดูแบบไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะเดี๋ยวช่วงนี้ก็จะมาแบบว่าทำคลิปทำออเดอร์ให้กับลูกค้าหรือว่าแพ็คของส่งให้ลูกค้านะคะให้กับทุกคนได้ดูกันเยอะๆเนาะเพราะว่าดูทรงแล้วเพื่อนๆหรือว่าน้องๆที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยอยากให้ฟิล์มมาทำคลิปแพ็คของกันเยอะมากนะคะแต่ว่าตอนนี้ฟิล์มก็ยุ่งๆกับการทำเล็บอยู่ด้วยนะคะเพราะลูกค้าสั่งกันมาเยอะมากฟิล์มก็แบบโอเคงั้นเดี๋ยวเราทำออเดอร์ชุดหนึ่งเราก็จะมาถ่ายให้ดูว่าขั้นตอนในการทำในแต่ละชุดเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะก็รอดูในคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะงั้นสำหรับวันนี้มา unbox ให้ทุกคนได้ดูก็ขอให้ชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะทุกคนแล้วก็ขอบคุณหนึ่งล้าน sub ที่ทุกคนกดติดตามให้ด้วยนะคะงั้นสำหรับวันนี้ฟิล์มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยแล้วกันค่ะบ๊ายบาย